เหมือนมีคนกระโดดน้ำอ่ะ
อืม
ตองตุมแล้วเหมือนว่ายน้ำเลย แล้วเพื่อนทักทีนี้
เหี้ยเย็ดแม่ง
ที่จริงเขาไม่ให้ทัก
ร้อนเลย
เพื่อนทักว่า
ลุก
ใครว่ายน้ำวะ
จุติ CHANNEL
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ พวกเราจุติ Channel นะครับ
ครับวันนี้มาพบกับพวกเรานะครับจุติ Channel อีกเช่นเคยนะครับเป็น EP ที่ 2 แล้วครับที่พวกเราได้เจอกัน วันนี้พวกเราจะมาแชร์ประสบการณ์ การเจอผีที่ว่าคิดว่าหนัก ที่สุดในชีวิต เดี๋ยว ผมเริ่มก่อนเลยแล้วกันนะครับ พี่อะ ขึ้นไปเรียนที่กรุงเทพปีหนึ่ง ก็ก่อนขึ้นไปก็ให้แม่โทรไปจองหอ ซึ่งได้หอพักใกล้ๆมหาวิทยาลัย เพราะว่ามันเป็นหอเก่าแล้วเป็นหอพักชาย พอวันที่ว่า ขึ้นไปกรุงเทพก็โทรหาเจ้าของหอปกติไม่มีอะไรครับเจ้าของหอก็พาไปดูห้อง
ไปดูห้อง
แล้วห้องอ่ะมันเหลือเราเลือกไม่ได้เลย เขาก็พาไป ดูก็มีห้องเดียว วันแรกไม่มีอะไร แต่ว่าบรรยากาศมันจะอึมครึมนิดหน่อยเพราะว่าหอมันจะเก่า
สภาพห้องยังไงบ้างอะ
เตียงอยู่ขวามือแล้วก็เป็นห้องปกตินั่นแหละ คืนแรกสองคืนแรกก็ไม่เป็นไร แต่ว่าพอเริ่มอยู่ไปสักพักสัก3-4 วันก็เจอไอ้นี้ก่อน ผีอำ
ผีโกหก
แล้วยังไงต่อพี่
ก็นั่นแหละ แต่ว่าผีอำอะพี่อะเป็นคนที่ว่าโดนผีอำบ่อยจนรู้สึกไม่กลัวแล้ว มันเริ่มไม่ปกติก็คือว่าเวลาที่พี่ออกไปเรียนใช่ไหม พอกลับมา ตู้เสื้อผ้าจะเปิดไว้ตลอดเลย ทั้งๆที่ว่าก่อนออกไปปิดเรียบร้อยหมด แต่ว่ากลับมากี่รอบกี่รอบนะ เนี่ยประตูเสื้อผ้าจะเปิด ตอนนั้นพี่ไปรู้จักเพื่อนที่ว่าไปเข้าค่ายด้วยกันที่ไปรับน้องอ่ะมันไปอยู่กันสองคน
อืม ได้คุยมั้งไหมพี่
ก็เพื่อนก็เจอเหมือนกัน ทีหลังเพื่อนพี่คนหนึ่งมานอน ก็โดนผีอำหมดทุกคนเลยไปทำน้ำมนต์ไปเอาน้ำมนต์มา เอามาพรมทั่วห้องเลย อาทิตย์หนึ่งคือไม่โดนผีอำเลยนะ พี่ก็คิดว่าโอ้
คงได้ผล
ปกติแล้ว มีอยู่คืนหนึ่งพี่กับเพื่อนอีกคนนึงก็นอนอยู่ในห้องปกตินี่แหละ พอหันไปมองที่ประตูประตูมันจะมีบานเกล็ดบนประตู
อ่าอ่าอ่า
อืม
เห็นไฟลอยมาเลยลอยมาจากไกลเหมือนไฟรถลอยมาอยู่ปลายเตียงทีนี้เห็นเป็น คนเลย แต่พี่เห็นนี่คือเป็นผู้หญิง
มันเป็นหอพักชายไม่ใช่เหรอพี่
นั่นแหละ
เออ
อ๋อพี่ก็งงตอนแรกว่าเพราะว่ามันเป็นหอพักชายแต่พี่เห็นนะเป็นผู้หญิง เขาค่อยๆเดินเดินเดินขึ้นมา แล้วคลานมันคลานมาเรื่อยๆ จ้องหน้ากันเลย พี่ก็แบบโอ้ตอนนั้นทำอะไรไม่ถูก ก็สวดมนต์ มันไม่ไปอ่ะ
อืม
จนหน้านึกถึงหน้าพ่อแม่ก็หายไป
แล้วเพื่อนอ่ะ
นั่นแหละตื่นเช้ามาพี่ก็ไม่กล้าเล่าให้เพื่อนฟังกลัวมันกลัวไงพอตื่นเสร็จเพื่อนพี่ เก็บผ้าเลยเก็บเสื้อผ้าพี่ก็ เก็บเสื้อผ้าทำไมวะ
อ่า
นี่มันบอกว่า ไอสัตว์เมื่อคืน กูโดนผีหลอกว่า ผีกระเทยแม่งมาเลียแขนกู
ผีกระเทยมาเลียแขน
ใช่แต่ว่าตอนที่พี่เจอพี่เจอเป็นผู้หญิงแต่ว่าสงสัยอาจจะเป็นคนเดียวกันแต่ว่ามันเจอชัดกว่าไงพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวใจเย็นก่อนค่อยหาวิธีแก้เพราะว่า
ไป
ถ้าเกิด ดับไปเราก็ไม่รู้จะไปนอนที่ไหนกันเพราะว่ายังรู้จักใครไม่เยอะ
อืมใช่
อืม
ทีหลังก็แก้ปัญหาแบบ <laughs> โง่ๆเลยกลางคืนคือไม่นอนที่ห้องเลย
แล้วพี่ไปนอนที่ไหนครับ
ไปนอนร้านเกม
อ๋อโอเค
คือกลางคืนไปเล่นเกมนอนร้านเกมเลยแล้วกลางวันมาเปลี่ยนเสื้อผ้ากลับห้องแค่ตอนกลางวันแค่นั้น
อืม
นี่แหละ ที่พี่เจอ
อืมก็ มีความน่ากลัวแล้วก็
แต่พี่เจอยัง
ฮากับเพื่อนเนี่ยนะ
นั่นแหละมันฮาที่เพื่อนพี่ เก็บผ้าเลย
เก็บของไอ้เหี้ยแล้วไม่
เก็บผ้าอย่างเดียวมันโ
เออนี่ขนาด
พูดเลยกับกูสักคำเลย
ดนคืนเดียวกัน
โดนคืนเดียวกัน
แล้วได้ไปถามเจ้าของหอพักไหมว่า
ไม่ไปถามคนที่ว่าอยู่ตรงนั้นนานแล้วเขาบอกว่าห้องที่พี่อยู่เคยมีคนตายในห้อง
ขนลุกเลย
ที่พี่บอกว่ามันว่างอยู่ห้องเดียวไง
อืมน่ากลัวนะพี่นะ
น่ากลัวแต่มันก็มีความ
มันฮาที่เพื่อนนั่นแหละ
ฮานิดนึงฮาเออฮาที่เพื่อนอย่างเดียวเนี่ยตัวพี่คือเพื่อนเนี่ย
ผีกระ
อ่า
ตื่นขึ้น
เทย
ใช่
มาปุ๊บ
ผีกระเทยไอ้สัส
เพื่อนแม่งเก็บของเรียบร้อยแล้วมันฮาตรงนั้นเนี่ยไอ้เหี้ยไม่พูดอะไรกับกูสักคำ
นี่ก็ไม่กล้าบอกเพื่อน
เออไอ้เพื่อนมันก็ไม่กล้าบอก
แล้วเพื่อนก็ไม่กล้าบอก
ตรงนี้ว่าเพื่อนบอกว่าผีกระเทยนี่แหละ
มันเลียแขนเลย
อืม
แต่ก็น่ากลัวนะ
เฮ้ยแล้วผมสงสัยนี่พี่ คือเพื่อนพี่รู้ได้ไงว่านั่นผีกระเทย
สงสัยเลย
คือเดี๋ยวว่าต้องเห็นหน้าชัดเลย
มันเห็นเลยมันเห็นหน้าชัดเพราะว่า
ไม่พบแล้ว
เห็นไหม
คือมันนอนอ่ะข้างๆพี่
อีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นหอผู้ชายด้วย
เรียก
อ่า
อ่าใช่
หอชายล้วน
มันนอนข้างๆพี่ใช่ไหมนอนริมเตียงเลยทีเนี้ย
มันน่าจะเป็นไปได้
ช่วงเนี้ยมันเห็นคือมันมานั่งข้างเตียงเลยที่มาเล่าให้ฟังนะ คือนั่งข้างเตียงแล้วก็ ค่อยๆเอาแขนน่ะเลีย ว่าคนนอนข้างเตียงมันก็มือมันก็ต้องห้อยใช่ไหม
อ่า
อ่า
อืม
นั่นแหละ
นี่ ความหลอน
แก้ได้ก็คือก่อนเข้าไปอยู่ที่แปลกๆเราก็ต้องขอขมาเขาหรือว่า
เข้ามาเข้าก่อนอืม
ก่อนจะเลือกหอถ้าเกิด เป็นไปได้ก็เลือกที่ว่ามันใหม่ๆหน่อยเพิ่มตังค์สัก
เลือกให้ดีๆหน่อย เออ
สักนิดนึง
500 สักพัน พออยู่ครบสัญญาปีนึงพี่ก็ย้ายหอเลยไม่กล้าอยู่อีกแล้วอยู่หอใหม่ก็เลือก หอดีๆที่ว่าใหม่ๆใคร
ต่อไปก็ ถึงเวลาเป็น น้องเล็กที่สุด
เพิ่ง3 อาทิตย์ที่แล้วนี่เพิ่งเจอมาเนี่ย
อืม
สดๆร้อนๆเลยผมกับเพื่อนนะนัดกันจะไปตกปลาที่บ้านเกิดผมนี่แหละ ผมชวนบอกว่าปลาเยอะ
เออแล้วไอ้พี่ถามหน่อยไอ้สภาพแวดล้อมแถวๆบ้านเรานี่มันเป็นป่ามันเลยนะ
ปลามันติดภูเขา
ติดภูเขา
ไปช่วงกี่โมงใช่ไหม
ไปตอน5:30
ก็โอเคนะ
ก็มืดแล้ว
ใช่ไปมืดแล้ว
แล้วจุดนั้นเป็นจุดที่ว่าเคยไปตกไหม
ไม่เคยไปตกตรงนั้น
อืม
มันอยู่ ใกล้ๆวัดด้วยเหรอ
อืม
จังหวะที่แบบ ไปเปิดทางอ่ะ เพื่อนผมอะมันก็ ได้ยินเสียงผู้หญิงไง แต่มันไม่บอกพวกผมไง
อืม
มันหันมามองหน้าผมแล้วผมก็รู้แล้วว่า
อะไรแปลกๆแล้วตอนนั้นน้องได้ยินไหม
เออมีอะไรแปลกๆแน่ว่า ตอนนั้นไม่มีใครได้ยิน
ไป กี่คนวะ
ไปกัน6 คน
ไปหกคน แล้วตอนไปนั้นได้ขอเจ้าที่เจ้าทางอะไรไหม
อืมผมขอแล้วขอไม่รู้คนอื่นขอไม่น่าแต่ผมขอแล้วไปถึงก็ก่อไฟกัน
อืม
ทำที่นั่งตัด ใบไม้มาทำเป็น
อืม
ศาสตร์นั่งกัน
อืม
แต่เราว่าติดนั้นที่เราเสียงดังไปหน่อย
อืมอืม
เออแล้วตรงนั้นมันเป็นน้ำแบบ น้ำเขียวแบบเหมือนไม่มีใครมาแบบไม่มีใครมาเนี่ยตรงนั้นวังอ่ะ ง่าย
เขาเรียกวังวังนี่คืออะไร
คือคนในพื้นที่อะคนสมัยก่อนนะคิดว่าเป็นจุดที่ว่ามีผีพรายตามความเชื่อ
ๆอืมใช่
อืม
คือจุดที่ว่าเขาจะห้ามให้เด็กๆไปเล่น
ลงไปเล่น
น้ำ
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 ใช่
เพราะว่ามันจะมีความลึกแล้วก็ มีคนแก่ๆเขาจะเชื่อว่ามันมีผีพราย
อืมเอาโอเคน้องเล่ายังไงต่อ
อืม ที่เป็นน้ำอะคือกอไผ่หมดเลย
อ่า
กอไผ่ปุ๊บ น้ำเขียวแล้วนี้เพื่อนผมอะบอกว่า
อืม
จะเล่นน้ำ
นะ
ผมก็ไม่อยากบอกตรงผมก็บอกว่า ผมไม่
สนับสนุนอืม
แนะนำบอกว่าอย่าเล่นเพื่อนมันคนในเมือง
แต่เพื่อนนะ
อ่า
คนในเมืองไม่ค่อยรู้เรื่องไงแต่ผมคนพื้นที่พาเบ็ดไป3
ใช่ คน
คันนะแล้วนี่ ตกเป็นอยู่2 คนผมมาปาไปก่อน ปาไป ปาเสร็จใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะแต่เวลาปลาคันที่สองอะ ตอนนั้นมืดแล้ว ปาไปปุ๊บ มันเหมือนไปโดนอะไรแบบ มันไปโดนต้นไม้แบบโดนกอไผ่อะแต่มันดังลั่นแบบ
อืม
ปั้งแบบดังเหมือนแบบเราอยู่ในห้องแคบๆอะแล้วนี่ได้ยินเสียงแบบ เหมือนมีคนกระโดดน้ำอะ
อืม
ตองตุมแล้วเหมือนว่ายน้ำเลย แล้วเพื่อนทักทีนี้
เหี้ยเอ้ยเย็ดแม่
ทีนี้เขาไม่ทัก
ร้อน
เพื่อนทักว่า
ลุก
ใครว่ายน้ำวะ ผมกับเพื่อนที่แบบ ชนบทอะรู้อะ ผมก็บอกเฮีย ก็บอกว่าเฮีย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 ว่ายน้ำแบบ
เออ
กบเกลือนก่อนผมก็รู้สึกแปลกๆอะมันไม่มีใครตกเลยตรงนั้นอะ
เพื่อน
ทั้งที่เป็นจุดที่ว่ามันน่าจะมีปลาเยอะ
นั่นแปลกแบบติดแต่ สวะอะก็ เสียงดังกันนั่งเล่นอาวีกัน
อืม
นั่งเล่นอาวีปุ๊บ ทีนี้ เบ็ดผมมันใส่กระดิ่งไว้บนหัวใช่ไหม
อืม
เวลาปลาตอนมันจะดังกิ้งใช่ไหมจังหวะเล่นอาวีกันอยู่เบ็ดดัง กิ้งผมก็หันไปดู มันก็ ยังนิ่ง
อืม
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่เสียงอะไรกระดิ่งดัง
แต่ว่า เหมือนปลากินอ่ะ
เหมือนปลากินนะแต่มันแรงมากคือทุกคนอ่ะหันไปหมดเลยนะบอกว่าปลากินแล้ว
แต่ว่า
อืม
แต่คนที่เฝ้าเบ็ดอยู่อ่ะ บอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลย
คือเดียว
คนที่เล่นเกมอ่ะได้ยินหมด
ไม่
อ๋อได้ยินหมด
ยกเว้นคนที่ว่าคนที่
ยกเว้นคนเฝ้าเบ็ด มีคนคนหนึ่งไปนอนที่เราทำที่นอนไว้
เสือปูเสือ
แล้วมันโดนแล้วมันว่าแบบมีเสียงคนเดินอยู่แบบในป่าแต่มันไม่บอกเพื่อนไง
อืม
ทีนี้เพื่อนอีกคนเนี่ยไปนอนอีก แล้วนี่มันใส่ผ้าใช่ไหม มันนอนอยู่คนเดียวแต่นี่พวกผมนั่งกัน5 คนได้อยู่มันอะเอาเฟสสองแล้วบอกอย่าเดินข้ามหัววะ มันใส่พระ
อืม
มันนึกว่ามีคนเดินไปที่หัวมันอะ
ใช่
ทั้งที่เรานั่งกันอยู่5 คนผมว่าเอะใจว่า ก็ย่างหมูเลยแล้วก็กลับเถอะรีบกลับ
อืมอืม
จังหวะที่แบบ ย่างหมูย่างปลาอะไรเสร็จใช่ไหมปลานี่ซื้อจากตลาดนะครับ ไม่ได้สักตัวจังหวะที่ต้องดับกองไฟไง ผมก็ไปตักน้ำทีเนี้ย จังหวะไปตักน้ำผมให้ น้องผมส่งเฟซให้อะเฟซมือถือนะ
อืม
ผมตักปุ๊บได้ยินเสียงผู้หญิงเลย
ได้ยินว่าไง
อืม
จะกลับแล้วเหรอ
ไอ้สัส
แบบเสียงแบบโหยหวนเลยนะแบบจะกลับแล้วเหรอวันเนี้ย
โอ้
เสียงผู้หญิงเออไอ้เหี้ย
ขนลุกว่ะ
แบบ
ลุกจริงพี่
ชัดเลยนี่
แล้วใครได้ยินบ้าง
ไม่ใช่จะขี้
ใคร
ไม่มีใครได้ยินผมหันไป
ไอ้เหี้ย
เฮียก็ไม่มีใครพูดเลยนี่หว่า
แล้วที่ไปอะมีผู้หญิงไหม
มีคนเดียวก็คือคนที่ถือเฟซให้ผม
แต่เขาไม่ได้พูดใช่
แต่ว่า
ผมก็หันไปมองหน้าเขาก็งงแต่เขาก็รู้แล้วว่าแบบผมต้องเจออะไรแน่
ไหม
ก็ไปถึง หน้ากองไฟนั้นรีบกลับ แต่ขากลับไป เดินไปได้ไหม ในป่ามันได้ยินเสียงนกแต่นกตั้งแต่ผมเกิดมาไม่เคยได้ยินเสียงนี้เลย
เสียงดังประมาณไหน
นกแบบเหมือนเสียงผู้หญิง
คือง่ายๆก็คือแบบมันไม่ใช่เสียงนกแต่ว่าเสียงคล้ายๆกับนก
นก มันไม่ใช่เสียงนกแต่เป็นเสียงผู้หญิงอ่ะ
อืม
อืม
คล้ายๆนก
ได้ยินบ้างเสียงนะ
เสียงนี่อ่ะ
ได้ยินคนเดียวหรือว่า
สองคน
ใคร
ผมกับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง
ที่ว่าเป็นคนบ้านๆที่ว่า
เป็นใช่
จะไปอ่า
แต่ไม่ทักตอนที่ไปที่รถน่ะ มันดังแบบก้องป่าเลยนะแบบดังคือต้องได้ยินอ่ะอยู่ไกล
อืม
เป็นโลก็ต้องได้ยินมันดังมาก
อืม
ทีนี้เพื่อนคนหนึ่งอ่ะขับ คันสุดท้ายเพื่อนนะ รถดับ แบบไม่มีสาเหตุอ่ะ
เหี้ย แล้วอย่างพีคตรงนั้น
พวกผมมาจอดรอกัน
ทั้งรถใหม่ รถใหม่หรือว่ารถเก่า
รถใหม่เลยผมก็จอดรอกันว่าอะไรว่ารถดับ มันรีบบิด เรารอแต่มันบิดทิ้งเราเลย
อืม
ผมว่า ไหลโชว์แล้วแน่ แล้วผมถามว่ามึงรู้ทางเหรอบ้านกูอยู่ไหนทั้งที่มันไม่เคยขึ้นไปที่
อืม
แต่มันบิดอยู่มันบิดทิ้งเราผมว่าผมก็ขับตามมึงรู้ทางเหรอไปนะรีบไปวะมึงนำเลย
คืออาการมันแปลกๆนะ
อาการแปลกๆผมว่าเจออะไรได้ไหม
ร้อนรน
เพื่อนคนนั้น ไปคนเดียวนะขับคนเดียวคนนั้นผมไปสองคน แล้วก็ ขับไป สักแป๊บใช่ไหม ไปขึ้นไปช่วงแบบทางขึ้นบ้านนะ
อืม
มันจะมีบ้านหลังนึงใช่ไหมหมาเยอะ เพื่อนสามคันขับไปสามคันปุ๊บขับไป ผมคันที่สี่ทีนี้ผมอยู่สุดท้ายเพื่อนเลย สามคันแรกใช่ไหมขับไป หมาไม่เห่าเลย มาเห่าคันผมนี่หอนเลยนะไม่ใช่เห่าหอนแบบทุกตัวเลยหอนหอนรถผมคนเดียวผมบอกว่า
อืม
นั่งให้เต็มนั่งให้เต็มรถแล้วใครที่ไม่เกี่ยวลงไป
น่าจะตามมาแล้วนะ
เออถ้าหมา
หรือว่า
แต่ทำไมตามคันผมไงพอรถผมไม่มีไฟนะ
อืม
ไฟต่ำ เลยให้เพื่อนนำไปถึงบ้านใช่ไหมนั่งเล่าแบบเนี้ยถามว่าใครเจออะไรบ้างนะแต่มันพีคที่ไฟดับอีก
อืม
แล้วเพื่อนในคน ที่แบบรถดับอ่ะมันมาเล่า
อืม
เหมือนว่า จังหวะที่รถดับอ่ะ แล้วจังหวะที่สตาร์ทปุ๊บแล้วไฟสองทางพอดีเห็นผู้หญิง
ไอสัตว์
เห็นผู้หญิงเห็นผู้หญิงแบบยืนอยู่กลางถนนเลย
ไม่ มันเลยขับหนีใช่ไหม
มันเลยขับหนีแล้วเล่าปุ๊บอยู่มันร้อง
อืม
มันร้องไห้เลยแบบเหมือนเสียงผู้หญิงอะโอ้โหมันเลยแบบผมว่าชิบหายแล้ว
ร้องเพราะว่ามันกลัว หรือว่ามันเจออะไรตอนนั้น
บอกว่ามันเหนื่อยวะพออย่าเล่าว่ามันเหนื่อยวะ ผมก็เอาผ้าใส่ให้แววผ้าใส่ให้มันก็หลับไปเลย
อืม
อืม
ไม่รู้ว่าผีเข้าไหมแต่มันน่ากลัว
แล้ว
มี
ผู้ชายนะร้องเหมือนผู้หญิง
อาจจะเป็นไม่ได้
หลังจากนั้นเราก็ ไหว้ขอขมากันแล้วก็บอก เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านแบบ ทวดอะไรเนี่ยไม่เจออะไรนะ
ผมอะเป็นคนพื้นที่เหมือนกันผมว่าจุดนั้นอะเป็นจุดที่ว่า คนขนาดคนชาวบ้านอะยังไม่กล้าไปตกกันเลยตรงนั้น
ว่าไปตกเลยเดินไปยังไม่กล้าเลยจริงนะ
มัน เพราะว่ามันอยู่ติดกับวัดแล้วก็เมื่อก่อนอะเป็นที่ที่ว่าเขาเชื่อว่าตรงเนี้ยมีผีพาย
อืม
ใช่
อืม
เพราะผมว่าเกิดที่นั่นเหมือนกัน
เสียงดังเอะอะโวยวายแล้วไม่ได้ขอ
เออคนอื่นไม่ขอไง
ไม่ได้ขอคือขอถ้าขอต้องขอทุกคน
ผมไม่ได้บอกเพื่อนเลยไงแบบมันไม่รู้ไง ว่าในป่าห้ามดัง
แล้วก็ คราวนี้ก็เหลือคนสุดท้าย
อ๋อของผมนะครับก็ เป็นประสบการณ์ที่ตอนไปหาปลาเหมือนกันนะครับเป็นคลองเส้นเดียวกันเนี่ยแต่ว่ามันจะ
อืม
เหนือขึ้นไปหน่อยหนึ่งไปกับพวกพี่ๆประมาณ4 คนไป
อืม
ยิงปลาดำปลากันตอนกลางคืนแล้วก็ใช้ไฟดำลงไปใต้น้ำครับแล้วก็ใช้
ครับ
ไฟฉายอ่า
หน้ากาก
กลางอากาศ
ดำน้ำ
อ่า
ที่จุดที่ไปดำกันนะ เคยมีคน ตายและคนจมน้ำตาย แต่คือรู้กันนะว่าตรงนั้นเป็นมีคนตาย
อ๋อ
แล้วก็คือแบบตั้งใจไปหาปลาคือไม่ได้คิดอะไร
อืม
ได้
ก็ดำขึ้นนะครับดำขึ้นไป ดำไปไปไป พอถึงเวลาจะกลับดำลงมา พวกพี่ๆอะ ดำลงไปก่อนแล้วผมอะยืนคนสุดท้ายผมอะ ใช้ไฟครับส่องขึ้นไปบนฝั่ง
อืม
แล้วมันจะเป็นพุ่มไม้อะริมฝั่งอะมันจะมีช่วงแบบ มันมีช่องว่างอยู่พอดีเลย
อืม
ที่ผมส่องไปเห็นเป็น ดวงแบบเหมือนเป็นดวงตาสัตว์ครับแบบพอเราส่องไฟไปมันจะแววใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ ใช่มันสะท้อนแสง
อืม
แต่ผมก็ยืนส่องอยู่ คิดในใจอยู่ประมาณ5 วิอะ ถ้าสัตว์มันจะจากพื้นดินนะครับมันต้องต่ำใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม
แล้วผมดูจากพื้นดินแล้วก็ส่องขึ้นไปอีกทีมันสูงแล้วก็ผมคิดว่ามันไม่ใช่สัตว์แล้ว
ไม่ใช่สัตว์ละอืม
จากแบบคิดอยู่ในใจ5 วิอะผมว่าไม่ใช่แล้ว
ดวงตานี่ เห็นแสงประมาณนี้อยู่ยังไงลักษณะ
เป็นลักษณะแบบเหมือนดวงตาคนยืนเนี่ยครับ
เหมือน
อ่า
แต่เห็นแค่ดวงตานะ
เหมือนเวลาแบบ แสงไฟไปโดนตาแมวไหม
ใช่ใช่แบบนั้น
ประมาณนั้นใช่ไหม
มันจะแวว
แต่มัน
แต่ว่าอยู่สูง
ข้างๆอาจจะเป็นแป้นไม้เป็นแป้นไม้
แสดงว่าเพื่อนเราเห็นด้วยไหมเห็น
ไม่
แต่ว่า
ไม่เห็น
ผม
คือตอนนั้น
เพื่อนดำไปแล้ว
เพื่อนดำปลาอยู่แล้วผม
เห็นคนเดียวอ๋อ
อ๋อ
อะอยู่แบบ
คนเดียว
ส่องไปรอบๆอะ
อ๋อ
ทีนี้ก็ตกใจแล้วก็วิ่งครับ วิ่งแล้วก็สั่นสั่นตัวนี่สั่นหมดเลยครับ
แต่ว่าตอนนั้นเพื่อนยังไม่รู้
แล้วก็ไม่ กล้าเล่าให้ใครฟังเพราะว่าเขาไม่
อ่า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 
เล่าให้ใครฟังครับ
อืม
เพราะผมก็พอรู้อยู่ก็เดินแล้วก็วิ่งไปอยู่ใกล้ๆพวกพี่ๆอะ
อืม
ก็ กลับบ้านครับ ถึงจะเล่าให้พวกพี่ๆฟัง
แล้ว พวกพี่ๆได้บอกไหมว่ามัน
ใช่บอกครับ ว่าที่ตรงนั้นเคยมีคนตาย
เสียอืม
ไม่ใช่แค่คนเดียวนะแบบมีศพลอยมาติดตรงนั้น ใช่
พระเข้าทุกปี
อาจจะเป็นก็เหมือนเดิมพี่ว่าน่าจะเป็นเจ้าที่เหมือนเดิมนะ
แล้วก็มันไม่ใช่ แค่นั้นนะแล้วก็จะมีศาลอีก
โอ้
มีศาลเจ้าที่ด้วย
อืม
โอ้ร้อนเลยนะกลางป่าเลยอะเนาะ
ใช่พี่ ไอ้ที่ผมส่องเจออะ มันห่างจากศาลไม่ไกลศาลมันจะอยู่ข้างบนไปหน่อย
อือฮึ
มันติดริมภูเขามาเนี่ยมัน
อ่า
เนินเขาอะและศาลจะอยู่ข้างบน
โอ้น่ากลัวนะแสดงว่านั่นอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้า
ไม่ มั่น
พี่ว่าน่า
ทางอยู่บริเวณ
ใช่
จะเจ้าที่เจ้าทางมากกว่า
นั่นแหละ
เหมือนเขามายืนดูว่าเราทำอะไร
เออ
น้องเฟย์กับน้องตีที่โดนนะพี่ว่ามันเป็นเขตที่
อะไรเงี้ย แต่
มัน
คนสมัยก่อนเขาเชื่อว่ามันมีผี
อ๋อ
อ่ามัน
มัน
ทีนี้
วังเคียน
พอเราไปคือพอยุคสมัยเนี่ยคนเขาก็คิดว่ามันไม่มีแต่จริงๆอ่ะ
ได้ตามยุคตามสมัย
มันยังมีแต่ว่า อยู่ที่ว่าจังหวะและเวลาที่ว่าเราเจอ
อืม
ซึ่งนะพี่ก็คิดว่า
ลงจากของเราไปเนี่ยข้างหลัง
ยังมี
ข้างบนไปเลยบนกิ่ง
บนกิ่งอ่ะ
อืม
อืม อ่ะ
ถ้า ชอบของใครก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ
ว่าของใครน่ากลัวสุด
ต้องก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
เพิ่ม
ครับ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ